สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน
จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนว10 ร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาซ่อนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฟางแล้วก็รายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยนะคะกับเวลาดีๆแบบนี้บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ รายการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยค้นพบคณะที่ใช่และสาขาวิชาที่ชอบค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมีอะไรมาให้ได้ชมกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ ไปรู้จักกับอาชีพนักเย็บสมุดที่เป็นมากกว่าการเย็บ เพราะมันคืองานศิลปะ พบกับพี่ลีฟในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ ต่อด้วยช่วงแบบฝึกหัด เราจะพาไปพบกับทีม NICH Cycling ทีมจักรยานแบรนด์คนไทยมาตรฐานสากล และน้องเต้เด็กผู้หลงใหลในจักรยาน พร้อมกับการเรียนรู้ทีม service ไปติดตามชมกันครับ
ในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ในวันนี้ค่ะพี่ปิ๊กจะพาเราไปทำความรู้จักกับอาชีพเก่าแก่อาชีพหนึ่งค่ะ ที่น้อยคนจะรู้จัก นั่นก็คืออาชีพนักเย็บสมุดนั่นเอง น้องๆหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะนักเย็บสมุดเขาต้องทำอะไรบ้าง ถ้าอยากจะรู้แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับรุ่นพี่ท่านนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ กับพี่ลีฟในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
สวัสดีครับน้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่นะครับวันนี้รุ่นพี่ของเรา มีอาชีพที่หลายๆคนยังไม่รู้จักดีนะครับแต่เป็นอาชีพที่ต้องใช้ฝีมือแล้วก็ทักษะทางด้านศิลปะเป็นอย่างยิ่งนะครับรุ่นพี่ของเราเป็นนักเย็บสมุดนะครับนักเย็บสมุดคืออะไรนะครับต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักกันนะครับเราไปพบรุ่นพี่ของเราครับคุณรีฟชลัมกาดีโรจน์ครับสวัสดีครับคุณรีฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการเราในวันนี้นะครับ
ยินดีครับ
ก่อนอื่นต้องถามคุณรีฟเลยว่า นักเย็บสมุดเนี่ยคืออะไรครับและต้องทำอะไรบ้างครับ
นักเย็บสมุดถ้าเอาตรงศัพท์เลยก็คือเย็บสมุด
ครับ
เย็บกระดาษให้เป็นสมุดแต่ในที่นี้ถ้าลงไป
อ่า
ลึกๆแล้วที่คนไม่รู้จักก็คือ
ครับ
มันเหมือนการที่เราเอา ศิลปะแต่ละแขนงแต่ละแขนงแต่ละแขนง
ครับ อืม ครับ
มาถ่ายทอดผ่านกระดาษ
ครับ
แล้วก็ลายได้ที่เราเย็บอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนการที่เราสร้างศิลปะสักรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ออกมาโดย อีกรูปร่างหนึ่งอีกรูปทรงหนึ่งของการทำงาน
ครับ อืม
ก็ เราก็เลือกที่จะแสดงศิลปะ หรือนำเสนอศิลปะผ่านเรื่องราวบนกระดาษให้เป็นสมุด
ครับ ครับ
ครับนั่นแหละครับคือการเย็บสมุดแต่ในที่นี้เย็บสมุดจะสงสัยว่า เอาจริงๆมันคือถ้าเป็นสมัยก่อนมันคือเย็บหนังสือ
เย็บหนังสือเพื่ออะไรครับเพื่อให้อ่านสมัยก่อน
เย็บหนังสือหนังสือ หนังสือสมัยก่อนเวลาเราพ็อกเก็ตบุ๊กสมัยก่อนหรือหนังสือที่เราเห็นกันสมัยก่อนมันก็คือการเย็บด้วยมือ
ครับ อืม
ก่อนที่จะมีเครื่องจักร
ครับ
แต่พอมีเครื่องจักรแล้วทุกอย่างมันดูง่ายไหมมันดูง่ายแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีกลุ่มคนที่เคยเย็บสมุดมาก่อนเย็บหนังสือมาก่อนเย็บเขาก็ยังคงความที่เป็น คงความที่เป็นความดั้งเดิมอ่ะมันจะได้คนละ
ครับ
feel กันอย่างถ้าออกจากเครื่องจักรบางอย่างทุกแทบทุกลายที่เย็บด้วยมือแทบทุกลายเลยเครื่องจักรทำไม่ได้
อืมครับ
มันจะทำได้แต่เฉพาะอะไรง่ายๆแล้วถ้าหนังสือ Pocket Book สมัยเนี้ยถ้าเราเห็นปกติลงแค่สันกาว
ใช่ครับ
ลงสันกาวธรรมดาเปิดไม่กี่ทีก็พัง แต่หนังสือที่เย็บด้วยมือหรือสมุดที่เย็บด้วยมือมันอยู่ได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆปีเลย
อ๋อ
ครับ
ครับก็คือว่ามันมีสองแบบแบบ modern คือใช้เครื่องมือเครื่องจักรเย็บสมุดแต่ของที่คุณรีฟเน้นก็คือเย็บสมุดโดยใช้วิธีการดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ละเล่มนี่ก็โอ้โหวิลิศมาหรามากนะครับช่วย
อันนี้ ใช่
อธิบายสิครับว่าเป็นยังไง
ในแต่ละเล่มมันก็จะมีแยกถ้าเอาง่ายๆก่อนถ้าไม่รู้จักเย็บสมุดหรือเย็บสมุดหรือเย็บหนังสือเนี่ยเขาจะเรียกว่า book binding
อ่า
แต่พอการนำเสนอ งานศิลปะผ่านหนังสือหรือผ่านสมุดเขาจะเรียกว่า book art
ครับ
ซึ่งใน book art มันก็จะแยกไปเป็นเทคนิคอีกว่าจะทำอะไรเพื่อ alter book คือการเอาของเก่า มาทำใหม่ เพื่อให้เป็นดีไซน์อย่างถ้าเห็นมันจะมีอย่างเล่มเนี้ยที่เป็นหนังสือเก่าเล่มล่างสุดนะครับเล่มล่างสุดนะครับ
ครับ โอ้
อันนั้นคือหนังสือเก่า
ครับ
ซึ่งเอามาทำให้เป็นงาน
โอ้
เป็นไม่เป็นไรครับเป็นอันใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเรียกว่า alter book
นะครับ ครับเพื่อให้น้องๆและท่านผู้ชมเห็นนะครับดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวต้องเปิดให้ก่อนไม่งั้นเขาจะไม่เข้าใจนะครับ
อันนี้จะเป็นของตกแต่งแล้วอันนี้จะเปิดไม่ได้
ตกแต่งแล้วนะครับเปิดไม่ได้
ครับส่วนอันนี้มันจะก้ำกึ่งระหว่างพวก alter book มันก็จะใช้แบบเทคนิค อะไร mixed media คือการสื่อผสมของต่างๆของเทคนิคต่างๆของงานศิลปะอย่างเงี้ยอย่างเล่ม
ครับ
เนี้ยก็คือ มันก็จะมีเทคนิคการทำสีการทำปกอันนั้นเป็นหนังสือเก่าเปิดไม่ได้แต่อย่างเงี้ยจะเป็นเอาไว้เขียนละอันนี้จะเปิดได้ละ
อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ ไว้เขียน
ครับใช่
นะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ
อันนี้งานนักเรียนครับใช่แล้วเรายังไม่พูดถึงเรื่องลายเย็บสมุดอันนี้เราพูดถึงเรื่องของสีเรื่องของเทคนิคในการสร้างศิลปะบนกระดาษก่อน
อ่า
แต่พอลงลึกไปผ่านลายเย็บเขาจะเรียกว่า book binding แล้วคือการเย็บสมุด การเข้าเล่มสมุดจะเป็น book binding แต่เย็บแบบไหนลายเย็บมันก็มีเป็นร้อยๆพันๆลาย
โอ้โหครับ
ซึ่งมันก็จะแตกไปอีกซึ่งลายเย็บที่มีเยอะๆอย่างเงี้ยก็เพราะว่า
นี่นะครับนี่ก็อีกแบบหนึ่งครับ
หนึ่ง ครับหนักเพื่อให้เข้ากับรูปทรงของสมุดเพื่อให้เข้ากับลักษณะของงาน
อืม
เพราะบางอย่างเราเน้นความสวยงามบางอย่างเน้นความคงทน
ครับ
ทำไมลายเย็บมันถึงมีเยอะก็เพราะว่าเพื่อรูปแบบเพื่ ลายบางลายมันก็เหมาะกับแค่สีบางสีแค่นั้น
ครับ
แบบบางแบบไซส์บางไซส์มันก็เหมาะแค่สมุดอย่างเงี้ยสมุดที่จะใช้งานอย่างเงี้ยเราก็ถึงได้มีลายเยอะเราก็เลือกเอาไปว่าเราจะเอาลายไหนมาเย็บมาทำอะไรไม่ใช่ว่า
อืม อืม
เล่มนี้อย่างนี้เล่มนี้อย่างนี้เย็บลายเดียวไปหมดมันไม่เข้ากัน
อ่าก็เหมือนอาร์ตเลยเนาะ
ครับ มันคือ art ใช่ครับมันคือศิลปะครับ
ครับ ครับก็มีหลายส่วนเลยใช่ไหมครับส่วนแรกก็คือหน้าปก
ส่วนแรกถ้าเป็นโครงสร้างของสมุดจริงๆ
คือหน้าปก โครงสร้างของสมุดใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นโครงสร้างมันจะมีปกหน้า ปกหลัง
ปกหลัง
อันนี้ปกหลังอันนี้เรียกว่าสันสมุด
สันสมุดนะครับ
แต่สันสมุดในที่นี้เวลาเย็บอ่ะมันจะมีแบบโชว์สันอย่างเงี้ยคือเย็บโชว์สัน
อ่า
แล้วมันจะมีเย็บปิดสันที่เป็นสมุดปกแข็ง
อ่าครับ
แล้วตรงเนี้ยมันคือขอบของสมุด
ครับ
ซึ่งในขอบของสมุดเนี่ย นอกอันนี้ยังเห็นเป็นขาวๆอยู่มันสามารถทำลวดลาย
ได้อีก
ได้อีก
โอ้โหมากมาย
ลวดลายอย่างลวดลายมันก็จะแตกไปอีกว่า จะทำขอบทอง
อ่าครับ
ทำขอบทองเสร็จสามารถลงร้อนเพื่อตีให้มันเป็น emboss ตรงขอบทอง
โอ้
หรือทำลายลายหินอ่อนที่เรียกว่าลาย marble อะครับคือมันจะไม่ป้ายสีนะมันจะจุ่มลงไปในน้ำอย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้วขอบมันจะเป็นลายเป็นสี
โอ้โห
หรือ ลงสีเพื่อตบให้มันดำหรือแกะสลักตรงขอบ
อืม
มันเหมือนรวมศิลปะหลายๆแขนงทั้งช่างไม้ช่างหนัง
โอ้
ผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันแค่ขอบอย่างเดียวเนี่ยแค่ขอบอย่างเนี้ยคือถ้ามีอาชีพแค่ทำขอบสมุดอย่างเดียวมันก็สมัยก่อนมันก็อยู่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาเขาแบ่งงานกันทำเขาจะมีคนเย็บในส่วนที่เย็บคนเข้าปก
ครับ คนเย็บ คนเข้าปกนะครับอืม
ครับคนเข้าปกคนประกอบเล่มแล้วก็ไปถึงคนตัดกระดาษคนทำขอบสี
อืม
เขาแต่พอสมัยเนี้ยพอมันทำคนเดียวมันต้องทำหมดไง ทำหมดทุกอย่างมันก็ควรจะจริงๆมันถึงเราไม่ทำแล้วก็ควรจะเรียนรู้ทุกอย่างให้มันถูกต้องว่ามันเป็นยังไงยังไงยังไง
อืมครับ
นั่นแหละครับ อย่างนั้น
สวยงามเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นลายเย็บอีกประเภทหนึ่งแล้วครับ จะเย็บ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 อันนี้จะเย็บ
ต้องดูที่ลายเย็บด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นลายเย็บ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลายเย็บอีกแบบหนึ่งดูลายเย็บจะไม่เหมือนกันนั่นแหละครับ
ครับ
เรื่องราวดีๆของพี่ลีฟเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีสิ่งที่น่าสนใจให้น้องๆได้ติดตามชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็คสเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับมาพบกับรายการห้องแนะแนวในช่วงที่ 2 ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ ทางรายการของเราจะพาน้องๆที่มีความสนใจในแต่ละสายอาชีพ ไปลงมือปฏิบัติงานจริงค่ะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้รับความรู้และความเข้าใจของการทำงานในแต่ละสายอาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่านะคะ กับช่วงแบบฝึกหัดค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
ภัคพัฒน์เตชะคงคาครับชื่อเล่นชื่อเต้อยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับผม จุดสนใจที่ทำให้ปั่นจักรยานเหรอก็ตอนแรกผมยังปั่นจักรยานไม่เป็นเลยตั้งแต่เด็กไม่ค่อยเป็นเด็กที่ออกจากบ้านเท่าไหร่เป็นเด็กติดเกมอยู่กับบ้านนะครับ แล้วก็พอเข้ามหาวิทยาลัยสักประมาณปี2นะครับ ได้มาเจอรุ่นพี่ที่ปั่นจักรยานตอนนั้นเป็นจักรยาน fixed gear ครับผมก็เลยรู้จักกับรุ่นพี่เขาก็เลยชักชวนให้มาปั่นด้วยกันนะครับก็เลยสนใจจักรยานมากขึ้นครับผม
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเทปนี้เราก็จะพาไปชมเรื่องของจักรยานกันครับ ที่ร้านนิสแบรนด์จักรยานของคนไทยที่มาตรฐานไม่แพ้แบรนด์ต่างประเทศเลยเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเต้เขามาทำอะไรกัน
ก็วันนี้นะครับเราจะมาที่ร้าน Niche นะครับแบรนด์ Niche ก็มาหาพี่ชินนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบรถ ขึ้นรถให้เป็นหนึ่งคันนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าวันนี้ทำกันยังไง
แล้วปกติเต้ชอบจักรยานหรือเปล่า
ก็เพิ่งมาชอบได้ประมาณปีกว่าๆครับผมของผมก็จะเป็นจักรยานเสือหมอบนะครับแต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งครับผม
แล้วของพี่ชินนี่เหมือนกันไหม
ก็ของพี่ชินก็จะเป็นนี่ยี่ห้อ Niche นะครับจะเป็นของแบรนด์ของประเทศไทยก็วัสดุก็เหมือนของต่างประเทศนะครับ
เป็นเสือหมอบเหมือนกัน
เป็นเสือหมอบ
อย่างนี้สบายไหมพอจะรู้อุปกรณ์พื้นฐาน
ก็ พอรู้บ้างครับก็แต่ยังไม่เคยประกอบให้เป็นหนึ่งคันเหมือนกันก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองทำดูครับ
โอเคครับตามมา
สวัสดีครับพี่ชินก็วันนี้ผมจะมาขอเรียนรู้การประกอบจักรยานก่อนที่เราจะไปทริปที่ขอนแก่นกันครับเพื่อ
สวัสดีครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับก็
ชีวิตเผื่ออยู่ที่นู่นจะได้แบบมีอะไรช่วยเหลือครับ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพอดีมีงานที่จะต้องทำส่งลูกค้าพอดี
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะเป็นทำรถหนึ่งคันเลยนะครับ ก็จะมีทำประกอบรถขึ้นมาหนึ่งคัน จากโครงจากชิ้นส่วนธรรมดานะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะติดตั้งกลับไปให้กลายเป็นรถคันหนึ่งที่ขี่ได้ใช้งานจริงได้เลย
ครับ
นะครับ อันนี้เราก็จะมีหลักๆเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์คือมีเฟรมนะครับ ซึ่งเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วทำสีเสร็จแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่เป็นพวกประเภท แท่นนะครับชุดเกียร์ชุดขับเคลื่อนบันไดนะครับ หลักอาน แล้วก็เดี๋ยวจะมีล้อมาใส่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆที่เขาเป็นช่างประจำอยู่ที่นี่อยู่ที่นิชเลยนะครับ มาช่วยสอนเรานะครับ และได้รู้ว่า basic พื้นฐานในการประกอบรถเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คอยเดี๋ยวปรึกษาพี่เขาแล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะอธิบายให้ฟังว่ามันจะประกอบเข้าไปเป็นรถเป็นคันได้ยังไง
ครับผม
นะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำให้รู้จัก พี่สองคนครับ
ได้ครับผม
น้องเต้ครับอันนี้พี่ต้อมครับ
ครับ สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ
อันนี้พี่ต้อมนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นพี่บังนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็จะเป็นพี่ต้อมกับพี่บังจะเป็นคนสอนให้เต้รู้พื้นฐานในการประกอบรถว่ามีอะไรบ้าง
ได้
และอะไรเรียกว่าอะไร
ครับผม ครับ
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบรถกันเลยครับ โอเคก็เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้พี่บังกับ
ได้
พี่ต้อมนะครับ เดี๋ยวพี่บังคอยเอาเครื่องมือมาวางก็ได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับน้องเต้นักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์ที่มีความหลงใหลในจักรยาน แต่ว่าน้องเขาเนี่ยต้องไปเรียนรู้การประกอบจักรยานเสือหมอบกันที่ร้านนิชค่ะ จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามชมกันต่อนะคะ และสำหรับช่วงนี้น้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะร่วมรายการกับเราน้องๆสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรท้ายรายการค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้และทางรายการจะส่งแบบทดสอบไปให้ทำค่ะ ไม่แน่น้องๆอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการกับช่วงแบบฝึกหัดกับเราค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็คสเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
กลับเข้ามาสู่ช่วงแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ช่วงที่แล้วเราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักน้องเต้กันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูน้องเต้ช่วยพี่ๆเขาประกอบจักรยานเสือหมอบกันดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วงแบบฝึกหัดค่ะ
ช่วงแบบฝึกหัด
การจะประกอบจักรยานเสือหมอบนี่เรื่องของเครื่องมือถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าส่วนประกอบมีอยู่หลายอย่างอุปกรณ์ก็ต้องเฉพาะเจาะจงกันตามไปด้วย
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเราประกอบเสร็จเนี่ยถ้าเราจะโมเพิ่มเช่นแบบ เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันสามารถ
ก็เดี๋ยวนี้เขามีก็อย่างเช่นตัวชุดจุดหมุนต่างๆนะครับเป็นกะโหลกเป็นมีชุดดุมล้อนะครับแล้วก็ตาม ลูกปืนตามลูกรอกพวกนี้
อะไรที่มันเป็นเกลียวๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนให้มันลื่นขึ้น
อ่า ใช่ครับที่มันเลื่อนเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้เป็นลูกปืนที่เป็นลูกปืนเซรามิก
อ๋อเซรามิก
ใช่ครับ
แต่คือต้องแบบ ปั่นสักพักหนึ่งเนี่ยถึงจะแบบค่อย
ใช่ครับจริง
ถ้าเริ่ม
จริงๆถ้าจะเปลี่ยนถ้าเริ่มใหม่ให้ปั่นธรรมดาก่อนซึ่งเราจะได้เห็นความแตกต่าง
อืม
ว่ามันต่างกันยังไง หลักๆของจักรยานนะครับมันจะมีเฟรมชุดหนึ่งล้อแล้วก็ชุดขับเคลื่อนที่เราเห็น
อืม
นะครับจะมีพวกจาน จะต้องมากับชุดกะโหลก นี่นะครับ เบรก ซึ่งเป็นเบรกสำหรับเบรกหน้าเบรกหลังจะเห็นว่าเบรกมันแกนไม่เท่ากัน
อ๋อแล้วถ้าอันสั้นนี่คือใส่
ถ้าอันสั้นนี่คือด้านหลังครับ
ด้านหลัง
เพราะว่าอันหน้าที่ยาวกว่าเขาก็เปรียบมีความหนามากกว่าด้านหลัง
อ๋อครับ
ก็พวกระบบพวกเบรกถ้าตัวดีๆเนี่ยอย่างพวกนี้เขาจะใช้แค่บูทในการหล่อลื่นเป็นพลาสติก
ครับ
ถ้าตัวของดีๆก็เป็นลูกปืนเลย
อ๋อเป็นลูกปืนเลย
มันก็ให้ความไหลลื่นมากกว่า
เบรกได้แบบทันใจอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับพลังเบรกจะมากกว่าในการที่เรากดเบรกแล้วมันส่งแรงลงไปเนี่ย
อ๋อ
มันลื่นกว่ามันได้พลังมากกว่า
ไม่ต้องกำแน่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องเป็นคนที่ใจรักจริงๆนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆช่างเยอะเหลือเกินครับ ว่าแต่น้องเต้ล่ะครับ ใจรักเรื่องจักรยานขนาดไหนกันล่ะครับเนี่ย
ร่วมการแข่งขันนะครับก็เคย ไปแข่งชื่องานว่า งานปั่นวัดใจสุพรรณบุรีครับผมก็ไปปั่นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ประมาณ70โลครับแล้วก็มีที่งานที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก70โลครับส่วนใหญ่งานวัดใจจะเป็นงานที่ปั่น70โลซะส่วนใหญ่ครับคืองานวัดใจ มันจะมีกติกามันจะแบ่งเป็นรุ่นก่อนครับรุ่น A B C ส่วนที่ผมลงคือเป็นรุ่น A คือระยะทางมากที่สุดคือ70กิโล ให้เวลา3ชั่วโมงครับถ้าเราปั่นทันภายใน3ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะมีถ้วยรางวัลให้ครับถ้าปั่นทันภายใน3ชั่วโมงแล้วก็ถ้าเป็นรุ่น B หรือรุ่น C ก็จะระยะทางก็จะต่ำลงมาเช่น50โล3ชั่วโมง เหมาะแบบเป็นผู้หญิงหรือว่าคนสูงอายุอะครับส่วนถ้ารุ่น C ก็จะเป็น30กิโลเด็กอาจจะมาปั่นอะไรครับปั่นเรื่อยๆชมบรรยากาศไปรอบๆครับผม
ใช้ได้ทีเดียวเลยเลยครับน้องเต้ผมเชื่อแล้วล่ะครับว่ามีใจรักจักรยานจริงๆถึงขนาดลงแข่งมาตั้งหลายรายการเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมการประกอบจักรยานกันต่อดีกว่าครับ
แล้วอย่างพวกอุปกรณ์ประกอบนะครับมีอะไรบ้างถ้าจะได้แบบประกอบรถคันหนึ่ง
ครับ หลักๆที่เราจะใช้มากๆเลยคือเนี่ยครับชุดหกเหลี่ยมเนี่ยเบอร์ ประมาณเบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์ 6นะครับที่เราจะใช้กันบ่อยๆในการประกอบจักรยานอาจจะมีบางตัวที่ต้องมีเบอร์10ขันบางจุดบ้างเบอร์8บ้าง
ครับ อืม ครับ
แต่เบอร์4กับเบอร์5นี่จะใช้มากสุด
อันนี้คือแบบว่าถ้าแบบปั่นไปไหนถ้าแบบเราจะ
ใช่ครับถ้า
ขายก็ต้องพกติดตัวไว้
ใช่ครับใช่ครับ จะมีเป็นชุดเล็กๆแบบพับได้ตัวเล็กๆนะไว้พกพา
เอาไปพกพาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อืม
อันนี้พี่ประกอบทุกวันเลยป่ะครับที่ร้าน
ทุกวันครับใช่ครับ
แต่คือจะเป็นลูกค้าออเดอร์มาซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหน้าร้าน
ใช่ครับ ก็ไม่มีหน้าร้านครับ
แล้วตอนนี้แบรนด์นี้
ใช่
เริ่มติดตลาดแล้วใช่ไหมผม
อ๋อ ติดไหมเยอะครับผม ไม่รู้จะยืนยันให้ฟังไงต้องไปดูใน Facebook เราจะมีลูกค้าที่นำไปใช้แล้วมี feedback กลับมาเยอะมากแบบคนที่เราใช้เยอะครับ
อืม เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งมันถูกกว่า
ใช่ครับมันถูกกว่าแบรนด์เนม
อ๋อก็คือวัสดุเดียวกัน
ใช่ครับเราเพราะว่าทางคุณชินเนี่ยที่เขาไปดู
แต่คือเราไม่ต้องไป
สินค้าที่ไต้หวันเนี่ยเราจะไปดูโรงงานที่เราเรียกว่าที่ดีที่สุดเราถึงจะเลือกมาทำเราไม่ได้ดูที่มาตรฐานว่าจะต้องราคาต่ำคือเราไม่ได้ดูที่ต้นทุนแล้วเลือกมาเราดูที่ดีที่สุดก่อน
ครับ อืม เราเน้นคุณภาพใช่ไหมครับ
แล้วค่อยเราใช่ครับเราค่อยมาดูว่าเราจะขายราคาเท่าไหร่
คือเราไม่ได้คิดราคาในใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วคนอยากจะประกอบจักรยานเงี้ยครับมันต้องมีความเชี่ยวชาญมาก่อนใช่ไหมไม่แบบอยู่ดีๆจะมานึกประกอบก็ประกอบใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ ต้องศึกษาวิธีมันนิดนึงอะครับเพราะว่า
อืมแล้วอย่างพี่
คือไม่ต้องเก่งก็ได้แต่ว่า เราต้องรู้ขั้นตอนการทำเทคนิคบางอย่าง
มันแล้วจักรยานมันจะมีเครื่องมือพิเศษที่เรียก
ใช่ครับ
เฉพาะของมัน
ว่ามันหาซื้อ ที่โฮมโปรไม่ได้หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างไม่ได้อย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วอย่างพี่ต้อมกับพี่บางนี้เรียนรู้มาจากไหนครับ
จริงๆแล้วผมเนี่ย ต้องย้อนไปสัก นานนะครับ20 กว่าปีคือเราเริ่มจาก BMX สมัยนั้นที่ BMX ฮิตมากสมัยเด็กๆสมัยนั้น จริงๆก็เริ่มทำรถตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นไงครับคือชอบ แล้วเราก็จะศึกษาเราก็จะอยู่กับรถทำกันทุกวันเมื่อก่อนเนี่ย
ก็คือจักรยานทั่วไปก็คือ หลักๆมันจะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
แต่
เพียงแต่ว่าจักรยานพวกเสือภูเขากับเสือหมอบมันต่างจาก BMX ตรงที่มันมีเกียร์เพิ่มขึ้นมา มันก็
จะละเอียดอ่อน
ใช่เราก็ต้องมาศึกษาการเซตเกียร์ ครับแค่นั้นเพิ่มจาก
พี่บางก็ต้องแบบลองผิดลองถูกมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ การทำจักรยานในบ้านในประเทศไทยไม่มีสอนครับ
อ๋อมันยังไม่มีที่เปิดสอนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบลักจำ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
มาคุกคีที่ร้านอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
หมดเวลาซะแล้วเลยครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับน้องเต้และพวกพี่ๆจากร้านนิชกันต่อ ห้ามพลาดเลยนะครับ ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
น่าเสียดายจริงๆค่ะที่เวลาในช่วงนี้หมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาชมเรื่องราวของน้องเต้พร้อมกับเรื่องจักรยานของทีม NICH Cycling กันต่อห้ามพลาดนะคะสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะพี่ลีฟประกอบอาชีพอะไรค่ะ น้องๆสามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกชิงของรางวัลในที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้ค่ะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ และทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ห้องแนะแนว .com หรือจะเป็นทาง YouTube โดย search คำว่ารายการห้องแนะแนวค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางคือทางจานดำ PSI ช่อง 163 นั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาของฟางและรายการห้องแนะแนวแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทางช่อง TNN2 ค่ะ วันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณร้านจักรยานนิชโรงแรมไฮเวย์สำหรับที่พักจังหวัดขอนแก่นและคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ วันนี้หมดเวลาของฟางและรายการห้องแนะแนวแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ